สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซ้อแมวทีเด็ดบอลประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นซ้อก็จะมาสรุปผลบอลที่ให้ไปเมื่อวานนะ เป็นการพบกันระหว่างทีมเชลซี ต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนยูไนเต็ด ก็เป็นฝั่งเชลซีที่ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม กินเต็มอีกแล้ว แตกสองวันติดแล้วนะทุกคน ใครที่ติดตามซ้อแมวอยู่ก็ดีใจด้วยนะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเหมือนเดิมนะ วันนี้ซ้อแมวมีบอลหนึ่งคู่มาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทาง วันนี้ไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านฟาเลนเซ่ ต้อนรับการมาเยือนของทีมเบาวิต้า บอลคู่นี้เตะเวลาตีสองสิบห้านาทีเหมือนเดิมนะ โดยเจ้าบ้านฟาเลนเซ่ภายใต้การทำทีมของโชเซ่โมต้า ผลงานของทีมยังคงไม่สู้ดีเอาซะเลย ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่ออาลัวก้า ทำให้ตลอด เก้า เกมหลังสุดของทีมยังคงไม่ชนะใครเลย โดยเกมนี้จะขาดฟาคุนโด กาเซเลสที่ติดโทษแบนพ่วงเข้ามาจากเกมที่แล้ว ส่วนโมฮาเหม็ด เบลลูมี่ พร้อมปั้นเกมลุกให้กับเซลุย เป็นตัวจบสกอร์ ทางฝั่งเบาวิต้าของเทรนเนอร์ ริคาโด ไปวา อยู่ในพื้นที่กลางตาราง แต่ก็ยังวางใจได้ ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเสมอกับริโออาฟ ทำให้ตลอด สี่ เกมหลังสุดของทีม แพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้น ดูแล้วเกมนี้ ฟาเลนเซ่สภาพทีมดีกว่า แต่ฟอร์มของทีมก็ไม่น่าเข้าไปยุ่งแต่ด้วยความที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ดังนั้นจำเป็นต้องเปิดหน้าแลกแล้ว และด้วยความที่เล่นในแบบบ้าน มีแรงเชียร์เข้าช่วย น่าจะลุ้นปลดล็อกตัวเองได้ วันนี้ซ้อแมวให้ต่อฟาเลนเช่ไปในราคา ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า นะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรคืนยอดเสียให้ลูกค้าสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์ แล้วทางเว็บคืนให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันที่ ห้า ของเดือนด้วยนะ ส่วนใครที่อยากสมัครเล่นหรือเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับทางเรา ก็ให้แอดไลน์มาหาซ้อแมวได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อแมวด้วยนะคะ รวยๆกันทุกคนนะ